ตกที่นั่งลำบากจากรวยล้นฟ้าสู่วันไร้บ้านอยู่ เปิดบ้านสวนจันทบุรี พอร์ช ศรัณย์ อาภัพรักเลิกนางเอกมาเกือบครึ่งวงการ ชีวิตลูกคุณหนูพลิกเป็นชาวสวน เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่ไม่ว่าใครต้องรู้จักและเคยหลงรักหนุ่มคนนี้กันมาแล้ว สำหรับหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ที่ตอนนี้เจ้าตัวได้เร่งฟิตหุ่นให้กลับมาหล่อเหลากล้ามแน่นเหมือนก่อน หลังจากที่หนุ่มพอร์ชได้ถูกกระแสต่อว่าเรื่องการปล่อยตัวไม่รักษาภาพลักษณ์พระเอกพอร์ช ศรัณย์มาเล่าเรื่องราวปัญหาที่เกิดภายในครอบครัว แต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนในครอบครัวรักกันมากขึ้น และกลายเป็นความประทับใจและภูมิใจในครอบครัวของพอร์ชจนถึงทุกวันนี้ และอยากจะเอาประสบการณ์ความประทับใจนี้มาแบ่งปันให้ฟังในรายการ ซึ่งพอร์ชเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆตอนเด็กๆ บ้านพอร์ชจะเป็นบ้านตึกแถวหลังใหญ่ประมาณหกหลังติดกัน จนถึงช่วงที่พอร์ชเรียนอยู่ชั้นปสอง ปสาม ก็ค่อยๆทุบออกไปสองหลัง สักพักบ้านก็ขายไปสองหลัง เหลือแค่สองหลัง แล้วอีกไม่นานก็ขายไปอีกหนึ่งหลัง เหลือแค่หลังเดียว โดยที่พอร์ชไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วจะมีคนมาตะโกนทวงหนี้อยู่หน้าบ้าน มาด่าพ่อแม่ พอร์ชถึงรู้ว่าการเงินของทางบ้านมีปัญหา เพราะตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดี ที่ไม่รู้เพราะที่ผ่านมาพ่อกับแม่ก็ยังดูแลพอร์ชกับพี่สาวดีเหมือนเดิม เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เรียนโรงเรียนที่ดี อยากได้อะไรก็ได้เหมือนเดิม พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกทุกข์ร้อนไปด้วย แต่บ้านหลังที่เหลือนี้ พ่อแม่ก็ไม่ยอมขายอีกแล้ว เพราะเป็นหลังสุดท้าย จนบ้านหลังนี้จะโดนยึด พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจไปทำสวนที่จันทบุรี โดยพาพอร์ชกับพี่สาวและคุณย่าไปด้วยไปอยู่แรกๆก็ลำบากมาก เพราะพ่อกับแม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด แต่พ่อกับแม่ก็ตั้งใจที่จะดูแลลูกๆทุกคน ก็ทำงานเต็มที่จนธุรกิจไปได้ดี ก็เริ่มผ่อนส่งหนี้ได้ สุดท้ายบ้านหลังนี้ก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ปัญหาที่เกิดทำให้ครอบครัวเรายิ่งรักกันมากขึ้น และทำให้ทุกคนในครอบครัวรักบ้านหลังนี้มาก เพราะคิดว่าจะเสียบ้านหลังนี้ไปแล้ว แต่พ่อกับแม่ก็ทำทุกอย่างเพื่อรักษาบ้านหลังนี้ไว้ให้ได้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ทั้งหล่อ ทั้งน่ารัก และกตัญญูมากๆ แถมเรื่องหัวใจ ตอนนี้แม้เขาจะเลิกราแฟนนางเอกมามากมายกว่านับทั้งวงการ แต่ก็ไม่ไหวที่ตอนนี้หนุ่มหล่อคนนี้จะได้ปลูกต้นรักครั้งใหม่ แต่เป็นสาวนอกวงการ พร้อมที่จะไม่ขอเปิดตัวว่าเป็นใคร เพราะต้องการเคารพและให้เกียรติและพื้นที่ส่วนตัวกับฝ่ายหญิงนั่นเอง